สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีวัดสวยๆในจังหวัดเลยที่น่าไปมากๆนะครับ มาฝากทุกๆคนนะครับ ใครมาเที่ยวจังหวัดเลยอย่าลืมแวะกันมาด้วยนะครับ สำหรับวัดแรกที่ผมจะแนะนำทุกคนนะครับ นั่นก็คือวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนั่นเอง วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอภูเรือนะครับ จังหวัดเลย ใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยว ภูเรือนะครับ อย่าลืมแวะมาสักการะบูชากันได้นะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับ ประวัติความเป็นมา ผมจะอธิบายไว้ที่ใต้คลิปเนาะ มาต่อกันที่วัดที่สองที่ผมจะแนะนำนะครับผม นั่นก็คือวัดป่าห้วยลาดนั่นเองนะครับ วัดป่าห้วยลาดนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนั่นเองนะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมจะแนะนำไว้ที่ใต้คลิปเนาะ ยังไงก็ให้ทุกคนลองอ่านลองศึกษากันดูนะครับ มาต่อกันที่วัดที่สามกันเลยนะครับทุกคน สำหรับวัดที่สามนะครับ คือวัดเนรมิตวิปัสสนานะครับ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับทุกคน หลังจากที่เราไปเที่ยวภูเรือแล้วเราก็มาที่ด่านซ้ายกันได้เลยนะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดนะครับ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปเนาะ ยังไงเพื่อนๆลองศึกษากันดูนะครับ มาต่อกันที่วัดที่สี่กันเลยนะครับ ที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือวัดพระธาตุศรีสองรักนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับวัดพระธาตุศรีสองรักนั้น ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดเนรมิตวิปัสสนานะครับทุกคน ยังไงเมื่อไปเที่ยววัดเนรมิตวิปัสสนากันแล้วก็อย่าลืมมากราบไหว้วัดพระธาตุศรีสองรักกันด้วยนะครับสำหรับประวัติความเป็นมานะครับ วัดพระธาตุศรีสองรักนั้น มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานมากๆเลยนะครับ ยังไงผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับทุกคนมาต่อกันที่วัดที่ห้านะครับ ที่ผมจะแนะนำเนาะนั่นก็คือวัดเวียงล้อมนั่นเองนะครับทุกคนวัดเวียงล้อมนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวอำเภอด่านซ้ายมาแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาที่อำเภอนาด้วงกันด้วยนะครับสำหรับวัดเวียงล้อมนะครับ เป็นวัดสีทองนะครับ ผมคือสวยมากๆสำหรับสายวัดนะครับต้องชอบแน่ๆนะครับสำหรับวัดแห่งนี้คือสวยจริงๆนะครับ ยังไงรายละเอียดประวัติความเป็นมาในของวัดนะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับมาต่อกันที่วัดที่หกนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับผมนั่นก็คือวัดศรีโพชัยนะครับ วัดศรีโพชัยนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวอำเภอนาด้วงมาแล้วเราก็มาต่อกันที่อำเภอนาแห้วกันได้เลยนะครับ วัดแห่งนี้ก็มีประวัติความเป็นมาอันเก่าแก่มากๆเลยนะครับ ยังไงผมจะทิ้งประวัติความเป็นมาของวัดรายละเอียดต่างๆนะครับ ไว้ที่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับทุกคน มาต่อกันที่วัดที่เจ็ดกันเลยนะครับ ที่ผมจะแนะนำเนาะนั่นก็คือวัดพระพุทธบาทภูควายเงินนั่นเองนะครับทุกคนวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ยังไงเที่ยวเชียงคานนะครับ อย่าลืมมา สักการะรอยพระพุทธบาทกันด้วยนะครับ ที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะครับ ทุกคน และจุดเด่นที่สำคัญของวัดแห่งนี้นะครับ จะมีเจ้ากระต่ายนะครับ เต็มภูเขาเลยนะครับ ยังไงแวะมาให้อาหารน้องได้นะครับ สำหรับรายละเอียดความเป็นมาของวัด ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มี วัดสวยๆของจังหวัดเลย มาฝากเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงมาเที่ยวเลย อย่าลืมแวะมาเที่ยวได้นะครับ ทั้ง เจ็ด วัดเนาะซึ่งเป็นวัดสวยๆ หรือว่าจะเป็นวัดอื่นๆที่ผมไม่ได้แนะนำก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ